ดีค่ะ วันนี้ <coughs> พามาชมทำรั้วให้กับต้นผักหวานนะคะ ก็คือเพราะว่ากลัวไอ้หมาเขามาชนเนาะ กลัวมันจะตาย เพราะหมามันชอบมากัดกินนะคะ อันนี้ได้ความรู้มานะคะ จาก YouTube เขาบอกว่า <coughs> ให้โน้มกิ่งนะคะ โน้มกิ่งยอดของผักหวานเนาะ แล้วเขาก็จะแตกยอดใบตามตานี้นะคะ ก็จะได้ยอดเยอะนะคะ อันนี้เราเพิ่งมียอดประมาณฟุตกว่าๆนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มโน้มแล้วนะคะ อันนี้กิ่งยังไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มโน้มแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ทางนี้ ต้นทางนี้ก็โน้มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราโน้มกิ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เราจะโน้มกิ่งให้กิ่งมันนอนนะคะ พอกิ่งมันนอน เขาก็จะมียอดแตกออกตามตานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะโน้มลงอีก ให้กิ่งเขายาวอีกสักหน่อยก็จะโน้มลง เขาจะได้มีกิ่งเยอะๆนะคะ ทางนี้ก็เหมือนกัน เป็นกิ่งผักหวานป่านะคะ อันนี้ชำลงกระถางได้ 3 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่งเอาลงดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะคะ อันนี้เป็นรั้วนะคะ รั้วกันหมานะคะ
The whole time?
รั้วกันหมาค่ะ
Why do we gotta be done with this macro thing that goes back in time?